คุณต้องลองหัดคบคนที่ เขา มีความคิดที่เป็นบวก คือชวนกันคุยเรื่องที่จะหาเงินหารายได้นะฮะไม่เอานะฮะ จะคุยแต่เรื่องที่แบบไร้สาระไปเรื่อยหรือว่าคุยแต่เรื่องที่แบบ คือ เคยเจอไหมเพื่อนที่เวลาคุณชวน คุยเรื่องของ การขายของหารายได้ทำเงินเนี่ย ชอบขัด นะชอบบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างมึงอะทำไม่ได้หรอก เคยเจอไหมครับไอ้พวกเนี้ย เป็นพวกถ่วงความเจริญผมบอกเลยว่า ไม่ได้บอกให้คุณเลิกคบเพื่อนนะแต่ฟังก่อน เขา ไม่รับผิดชอบคำพูดของเขาหรอกคุณไม่รู้หรอกว่า คุณคุยกับเขาวันเนี้ยนะครับแล้วเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้เนี่ย ไอ้การที่เขาพูดตอกย้ำกับคุณซ้ำๆเนี่ยแล้ว คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะ ความคิด นะครับหรือว่า สิ่งที่คุณได้รับมาเนี่ย นะครับมันทำให้ 60,000 ล้านเซลล์ของคุณเนี่ยเข้าใจว่าคุณทำไม่ได้จริงๆในขณะที่ตัวคุณเองก็ไม่รู้ตัวด้วย มันตอกย้ำทุกวันทุกวันเนี่ยจนคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย มันไม่สมควรกับการได้รับอะไรดีๆหรอกตัวคุณเนี่ยมันตัวเล็กคุณทำไม่ได้หรอก คุณลองนึกดูดิตัวคุณซึ่งครั้งหนึ่งตอนเด็กเนี่ยคุณเก่งมากมีความสามารถมาก ถูกไอเนี่ยแม่งพูดตอกย้ำอะ ว่าคุณทำไม่ได้อะนะแล้วไอ้คนที่มันพูดเนี่ย มันไม่ได้รับผิดชอบคุณด้วยซ้ำ มันน่ะตัวต้นเหตุทำให้คุณเนี่ยจมดิ่งลงเหว ซึ่ง นะครับตัวคุณก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คุณว่ามันแฟร์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอเพื่อนที่มันชอบขัด นะครับเรื่องที่จะทำมาหากินเนี่ยชอบบอกว่าทำไม่ได้หรอกนะฮะคนเขาเจ๊งกันหมด นะครับ ก็ถ้าเลิกคบได้ก็เลิกไปเลย นะ เพราะถ้าคุณยืนยันว่าคุณมั่นใจว่าคุณจะทำนะครับมันเป็นเส้นทางที่มันดี นะครับ หัดทำอะไรดีๆแล้วคนอื่นไม่เห็นด้วยบ้าง ทำไมอ่ะเวลาเราทำอะไรดีๆคนทำไมต้องมีคนเห็นด้วยด้วยเหรอ ถ้ามั่นใจว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นแนวคิดที่ดีเป็นเส้นทางที่เราจะสร้างธุรกิจสำรอง สร้างความมั่นคงนะครับ สร้างความมั่งคั่งนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงดูคนที่บ้านถ้าวันนี้ คุณคิดถึงแต่เลี้ยงแค่ตัวคุณเองเนี่ย คุณจะไม่มีความพยายามวันนี้ลองนึกถึง พ่อแม่คนที่บ้าน นะครับเขาต้อง มีชีวิตที่ดีกว่านี้หรือเปล่า นะครับตัวคุณจะพัฒนาตัวเองยังไงเพื่อที่จะดูแลคนข้างหลังคุณให้ได้มากกว่านี้ นะครับถ้าคุณนึกถึงคนข้างหลังคุณจะ รู้เลยครับว่าคุณต้องพัฒนาตัวเองนะให้ดีกว่านี้แล้วอย่าไปสนใจไอ้พวกที่บอกว่าคุณทำไม่ได้นะฮะถ้าพูดมากเลิกคบไปเลย